สิวเนี่ยเป็นภาวะที่พบบ่อยที่สุดเลยค่ะในทางผิวหนังนะคะ มีโอกาสหายได้ค่ะ ถ้าเราดูแลตัวเองอย่างถูกต้องนะคะ ไม่แคะแกะเกาสิวค่ะ คนที่ใช้ยามาแล้วไม่ดีขึ้นควรจะมาพบแพทย์นะคะ สิวก็คือภาวะที่มีการอักเสบเรื้อรังของรูขุมขนบริเวณผิวหนัง แล้วก็มีการสร้างไขมันที่มากผิดปกติค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆของการเกิดสิวก็จะมีอยู่ 4 สาเหตุด้วยกันค่ะ 1 ก็คือการอุดตันของบริเวณรูขุมขนนะคะ คือบริเวณรูขุมขนเนี่ยก็จะมีการแบ่งตัวของเซลล์ผิวหนังที่มากเกิน ไม่ผลัดเซลล์ผิวออก ก็เลยทำให้เกิดการอุดตันค่ะ 2 ก็คือการที่มีเชื้อแบคทีเรียนะคะ Cutibacterium acne หรือว่า C. acne นะคะ ปริมาณที่มากขึ้นแบ่งตัวอยู่บริเวณผิวหนังนะคะ 3 ก็คือเกิดจากการที่ร่างกายมีการผลิตต่อมไขมันที่มากผิดปกตินะคะ ซึ่งก็มีหลายสาเหตุที่ทำให้มีการผลิตต่อมไขมันที่มากผิดปกติค่ะ หลักๆเลยก็จะเกิดจากฮอร์โมนแอนโดรเจนค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ มีการอักเสบของผิวหนังค่ะ เนื่องจากพอมีการอุดตัน มีเชื้อแบคทีเรียเข้ามาก็จะมีการกระตุ้นกระบวนการอักเสบค่ะ จริงๆถ้าจะพูดถึงประเภทสิวเนี่ยมีเยอะมากเลยค่ะ วันนี้โดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของสิวธรรมดาก่อน หรือว่า acne vulgaris นะคะ ซึ่งสิวธรรมดาเนี่ยก็จะแบ่งประเภทออกเป็นตามระยะของการเกิดสิว หนึ่งเลยก็คืออย่างที่บอกไปว่าสิวเกิดจากการอุดตันของรูขุมขนใช่ไหมคะ ระยะแรกของสิวเนี่ยเราก็จะเรียกว่าสิวอุดตันใต้ผิวหนัง หรือว่าไมโครโคมิโดน ระยะนี้เราอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดเจนก่อนนะคะ สิวประเภทที่2ก็คือเป็นสิวอุดตันค่ะ ซึ่งสิวอุดตันเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งสิวอุดตันหัวขาว แล้วก็สิวอุดตันหัวดำค่ะ ซึ่งสิวอุดตันหัวขาวเนี่ยก็คือสิวอุดตันที่หัวยังไม่เปิด แต่ถ้าเกิดสิวอุดตันหัวดำก็คือสิวอุดตันที่หัวสิวเนี่ยเปิดออกแล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นสีดำเนี่ยเกิดจากการที่มีเม็ดสีที่ผิวหนัง แล้วก็ตัว เซลล์ผิวที่มันอุดตันอยู่เนี่ยค่ะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศก็เลยเกิดเป็นสีดำค่ะ ส่วนระยะที่3ก็คือระยะที่มีการอักเสบเป็นสิวอักเสบหรือว่าเป็นตุ่มหนองค่ะ อันนี้ก็เกิดจากกลไกที่บอกว่ามีแบคทีเรียเข้ามามีการกระตุ้นกระบวนการอักเสบก็เลยเห็นเป็นสิวหัวแดงกดเจ็บได้หรือว่ามีตุ่มหนองได้ค่ะ แล้วก็ประเภทที่4ก็คือสิวหัวช้างค่ะ อันนี้ก็คือเกิดการอักเสบที่ปริมาณมากมีเม็ดเลือดขาวเข้ามาจำนวนมาก จนเราอาจจะเห็นเป็นสิวลักษณะเป็นก้อนๆใหญ่ๆ หรือว่าคลำได้เป็นเหมือนซิสมีน้ำมีหนองอยู่ข้างในค่ะ ค่ะก็เริ่มที่เบนโซอิลเพอรอกไซด์หรือว่า BPO ก่อนนะคะ อันนี้เป็นยาหลักอันนึงเลยในการรักษาสิวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย3กลไกหลักๆด้วยกันค่ะ 1 เลยก็คือมันสามารถช่วยลดการอักเสบได้นะคะ 2 คือสามารถเป็น ยาฆ่าเชื้อได้โดยการที่ตัวยาเนี่ยจะปล่อยอนุมูลอิสระออกมาฆ่าเชื้อ C. acne อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ แล้วก็อันที่3เนี่ยมีฤทธิ์อ่อนๆในการช่วยผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ละลายสิวอุดตันได้ค่ะสำหรับยาทานะคะ เนื่องจากก็จะใช้เฉพาะบริเวณที่เป็นสิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีเลยก็คือมันไม่ได้มีผลกระทบกับอวัยวะอื่นๆในร่างกายนะคะ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการระคายเคือง อาจจะมีอาการแสบได้ค่ะ ส่วนยากินนะคะ ก็มี 2 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ 1 คือยาฆ่าเชื้อนะคะ 2 ก็คือกลุ่มอนุพันธ์วิตามิน A นะคะสำหรับยาฆ่าเชื้อเนี่ยเราก็จะใช้ในกลุ่มด็อกซีไซคลินเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้มีผลข้างเคียงคลื่นไส้อาเจียนได้ แล้วก็มี ผิวที่ไวแสงได้มากกว่าปกติค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออนุพันธ์วิตามิน A หรือว่าส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็คือยาไอโซเตรติโนอินค่ะ ยากลุ่มนี้ค่ะก็จะมีผลข้างเคียงที่อาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ 1 เลยก็คือทำให้เกิดอาการหน้าแห้ง ปากแห้ง ตาแห้งได้ 2 คืออาจจะทำให้มีอาการปวดหัวได้ โดยเฉพาะถ้าใช้กินกับด็อกซีไซคลินที่พูดไปก่อนหน้านี้ไม่ควรจะใช้ร่วมกันนะคะ 3 เลยก็อาจจะทำให้มีเรื่องของไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดที่สูงขึ้น แล้วก็มีตับอักเสบได้ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่ามีการใช้ยาเนี่ยยังไงแพทย์ก็ต้องมาติดตามอาการแล้วก็มาเจาะเลือดผู้ป่วยอยู่แล้วค่ะ คือไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่กินยาคุมกำเนิดแล้วจะตอบสนองต่อสิวนะคะ ก็จะเป็นคนไข้บางกลุ่มค่ะที่มีฮอร์โมนแอนโดรเจนเยอะผิดปกติ เช่น คนไข้ผู้หญิงที่เป็นโรคถุงน้ำรังไข่หรือว่า PCOS ค่ะ คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีฮอร์โมนแอนโดรเจนที่เยอะผิดปกติ ซึ่งเราก็เคยพูดไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าแอนโดรเจนเนี่ยเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการสร้างน้ำมันผิวค่ะ เพราะฉะนั้นการให้ยาคุมกำเนิดเนี่ยก็จะช่วยในคนไข้กลุ่มนี้ ยาคุมกำเนิดเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกตัวที่จะช่วยลดเรื่องของสิว แต่ต้องเป็นยาคุมกำเนิดที่มีฤทธิ์ต้านฮอร์โมนแอนโดรเจนค่ะ เช่นตัวไซโปเทอโรนอะซิเตตหรือว่าโดรสเพอริโนนค่ะ จริงๆแล้วสิวเกือบทุกประเภทเลยค่ะที่ควรแนะนำให้มารับการรักษากับแพทย์นะคะ เนื่องจากยาสิวเนี่ยก็มีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นการปรับยาโดยแพทย์เนี่ยก็มีความจำเป็นค่ะ แต่ว่าที่ต้องมาเลยจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นสิวรุนแรง เช่นแบบมีสิวหัวช้าง สิวอักเสบปริมาณมากค่ะ หนึ่งเลยก็คืออย่างที่บอกว่าเครื่องสำอางบางประเภทเนี่ยก็สามารถกระตุ้นให้เกิดสิวได้นะคะ หรือว่าบางทีการใส่แมสหรือการโดนฝุ่น PM 2.5 เองก็มีส่วนที่จะทำให้เกิดการอุดตันของสิวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราไป Expose สารภายนอกแล้วเนี่ยก็ควรจะรีบกลับมาทำความสะอาดล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แต่ว่าหลีกเลี่ยงการถูแรงๆ หลีกเลี่ยงการสครับที่หน้านะคะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มี กลไกในการช่วยการรักษาสิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบนโซอิลเพอรอกไซด์หรือว่าเป็นอนุพันธ์วิตามิน A แบบทา หรือว่าเป็นยาฆ่าเชื้อแบบทาค่ะ ก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่ควรแคะแกะเกาสิวด้วยค่ะ สิวเนี่ยเป็นภาวะที่พบบ่อยที่สุดเลยค่ะในทางผิวหนังนะคะ มีโอกาสหายได้ค่ะ ถ้าเราดูแลตัวเองอย่างถูกต้องนะคะสำหรับคนที่ใช้ยามาแล้วไม่ดีขึ้นควรจะมาพบแพทย์นะคะ แล้วก็การพฤติกรรมบางอย่างค่ะ เช่นอาหารก็ลองสังเกตดูว่ามีผลต่อการเกิดสิวหรือเปล่านะคะ แล้วก็ควรจะล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ไม่สครับหน้าบ่อยๆ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ไม่แคะแกะเกาสิวค่ะ